สวัสดีครับท่านผู้ชมก็คลิปนี้นะครับผมจะมาอัปเดตนะครับราคาเกี่ยวกับพวกอลูมิเนียมทองแดงนะครับก่อนช่วงสิ้นปี 2564 นะครับเดี๋ยวเราจะลองมาอัปเดตราคากันดูครับว่าอลูมิเนียมทองแดงเนี่ยครับในช่วงสิ้นปีเนี่ยมีราคาประมาณเท่าไหร่นะครับเดี๋ยวคลิปนี้เราจะมาพูดถึงกันนะรายละเอียดไม่ได้เจาะลงลึกนะครับก็จะเป็นเพียงแค่ราคาเบื้องต้นนะครับแล้วก็ ขอย้ำว่าแต่ละที่แต่ละร้านนะครับราคาไม่เท่ากันนะครับผมขอบอกแบบนี้แล้วกันนะแต่ว่าราคาที่ผมนำมาอ้างอิงเนี่ยก็เป็นราคาร้านที่ผมส่งอยู่นะครับอยู่ย่านสมุทรปราการนะเดี๋ยวเรามาอัปเดตกันเลยครับว่ามีอะไรบ้างนะครับผมจะเริ่มจากทีละตัวนะครับจะเป็น ทองแดงก่อนแล้วกันนะครับประเภทของทองแดงครับประเภทของทองแดงเนี่ยวันนี้ที่เรานำมากันนะครับเป็นทองแดงปอกนะครับทองแดงปอกราคาอยู่ที่300กับ10 บาทนะครับราคาอยู่ที่300กับ10 บาททองแดงปอกสวยนะแต่รองลงมาเป็นทองแดงปอกช็อตนะครับเป็นแบบทองแดงปอกออกมาแล้วไป ช็อตเป็นสายที่ดำนะก็จะอยู่ที่ประมาณ295 บาทนะครับในราคาวันนี้นะ295 บาทนะครับแล้วก็เป็นทองแดงต่อไปนะครับลำดับที่3เป็นทองแดงท่อแป๊บครับท่อแป๊บหรือทองแดงเส้นใหญ่เผานะครับหรือเป็นทองแดงเผาที่เป็นเส้นใหญ่ราคาอยู่ที่281 บาทนะครับ281 บาท ต่อมาเลยนะครับเป็นทองแดงเส้นเล็กหรือทองแดงเผาทั่วไปนะครับแล้วก็ทองแดงที่มาจากการแกะมอเตอร์อะไรพวกนี้นะครับเป็นทองแดงเส้นเล็กนะ ราคานะครับอยู่ที่275 บาทนะครับ200กับ75 บาทราคาทองแดงเส้นเล็กนะแล้วต่อมานะครับลำดับที่5ราคา ขี้กึงหรือทองแดงบางนะครับ159 บาทนะครับขี้กึงหรือทองแดงบาง159 บาทนะครับประเภทต่อไปเลยนะครับเป็นทองเหลืองนะครับทองเหลืองเป็นทองเหลืองหนานะครับไวคัตนะครับราคานะครับโอ้ผมเพิ่งมาเปิดดูนะเนี่ยผมก็ตกใจเหมือนกันนะเพราะว่าปกติส่งเนี่ยไม่เคยเปิดดูเลยนะครับว่าราคาอะไรเท่าไหร่นะครับเพราะส่วนใหญ่แล้วส่งแล้วก็แบบผ่านๆไปนะครับไม่ได้แบบ ลงรายละเอียดมากว่าอันเนี้ยราคาเท่าไหร่นะครับแค่ดูราคาคร่าวๆพอมาเจอราคาทองเหลืองเนี่ยทองเหลืองหนาเนี่ยค่อนข้างจะตกใจนิดนึงนะครับราคาอยู่ที่100กับ94 บาทโอ้โหผมไม่เคยเจอราคาแพงขนาดนี้เลยนะ194 บาทครับ แล้วต่อมานะครับเป็นทองเหลืองบางหรือหม้อน้ำทองเหลืองนะครับราคาอยู่ที่160 บาทนะครับส่วนทองเหลืองปั๊มนะครับทองเหลืองปั๊ม ราคาอยู่ที่199 บาทเลยนะครับโอ้โหทองเหลืองนะครับ199 บาทราคาเกือบ200เลยนะแล้วก็ทองเหลืองชุบครับ189 บาทนะครับหวังว่าคง ได้ยินครบทุกตัวนะแล้วก็ อีกตัวหนึ่งครับเป็นขี้กึงทองเหลืองครับ100กับ13 บาทนะครับขี้กึงทองเหลือง113 บาทนะครับเดี๋ยวเรามาทวนกันอีกรอบครับทองเหลืองหนา194ทองเหลืองบาง160ทองเหลืองปั๊ม199 บาทแล้วก็ทองเหลืองชุบ189แล้วก็ ขี้กึงทองเหลืองครับ100กับ13 บาทประเภททองเหลืองนะครับ ต่อมานะครับ เป็นประเภทตะกั่วนะครับ ตะกั่วที่เรานำมาวันนี้มีอยู่ 2 ตัวครับ เป็นตะกั่วอ่อนกับตะกั่วแข็งนะครับ ราคาต่างกัน 3 บาทครับ ตะกั่วอ่อนอยู่ที่ 55 บาท 55 บาทนะครับ ตะกั่วอ่อน ส่วนตะกั่วแข็งนะครับ 52 บาทครับ ราคาต่างกัน 3 บาทนะ ต่อมาเลยนะครับ เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลานะครับสแตนเลสนะครับเกรด304นะครับสแตนเลสเกรด304 อยู่ที่กิโลละ 66 บาทครับ 66 บาทนะ แล้วสแตนเลสที่ดูดติดนะครับอยู่ที่ 17 บาทนะครับ ส่วนสแตนเลสปลอมนะครับหรือเกรด202นะครับอยู่ที่ 19 บาท สแตนเลสติดตะกั่วนะครับ ก็อาจจะแกะมาจากตามตู้แช่นะครับ ที่มีรอยเชื่อมของตะกั่วเนี่ยอยู่ที่ 61 บาทครับ 61 บาทนะสแตนเลสติดตะกั่ว ส่วนสแตนเลสเกรด301นะครับ58 บาท 58 บาทนะครับเกรด301สแตนเลสชิ้นใหญ่นะครับอาจจะเป็นเกรด304นะครับก็อยู่ที่ 61 บาทนะครับสแตนเลสชิ้นใหญ่นะครับอยู่ที่ 61 บาท ขี้กึงสแตนเลสนะครับอยู่ที่กิโลละ 35 บาทครับ ต่อมานะครับเป็นประเภทอลูมิเนียมนะครับประเภทอลูมิเนียมจะเป็นอลูมิเนียมสายไฟนะครับกิโลละ 80 บาทกิโลละ 80 บาทเลยนะครับแล้วก็อลูมิเนียมฉากนะครับไม่ติดสีกิโลละ 73 บาทนะครับ73 บาทอลูมิเนียมฉากไม่ติดสีอลูมิเนียมปั๊มหนานะครับหรือฉากสั้นนะครับ55 บาทครับกิโลละ 55 บาทอลูมิเนียมฉากติดสีนะครับเป็นอลูมิเนียมฉากที่ติดสีนะอยู่ที่กิโลละ70 บาทนะครับต่างกับไม่ติดสีเนี่ย3 บาท 70 บาทนะครับอลูมิเนียมฉากติดสีนะอลูมิเนียมแผ่นเพจนะครับกิโลละ72 บาท 72 บาทนะครับแผ่นเพจนะอลูมิเนียมบางหรืออลูมิเนียมหม้อนะครับกิโลละ52 บาทครับ52 บาทส่วนอลูมิเนียมหล่อนะครับอยู่ที่ 60 บาทอลูมิเนียมหล่อนะครับ60 บาทแต่ถ้าเป็นอลูมิเนียมหล่อเกรด A นะครับอลูมิเนียมหล่อสะอาดนะครับอยู่ที่66 บาทอลูมิเนียมหล่อแผ่นแบบนะครับอยู่ที่49 บาทเนาะอลูมิเนียมขี้กึงนะครับหรือขี้กึงอลูมิเนียมนั่นเองนะครับ33 บาทนะครับอลูมิเนียมกระป๋องครับกระป๋องพวกกระป๋องน้ำอัดลมกระป๋องเบียร์อะไรพวกนี้นะครับอยู่ที่58 บาทนะครับอลูมิเนียมกระทะนะครับอยู่ที่42 บาทอลูมิเนียมมูลี่นะครับ35 บาทนะครับฝาจุกแกะนะครับอย่างเช่นฝา M100 ฝากระทิงแดงนะครับแกะเรียบร้อยแล้วเนี่ยกิโลละ48 บาทนะครับมุ้งลวดนะครับโลละ30 บาทนะมุ้งลวดโลละ30แล้วก็แอร์เนียมนะครับอย่างเช่นหม้อน้ำที่เป็นอลูมิเนียมนะครับกิโลละ46 บาทนะครับส่วนอลูมิเนียมที่เป็นไส้ทองแดงหรือแผงแอร์นั่นเองนะครับกิโลละถ้าเกิดเป็นทองแดงท่อหนาเนี่ย61 บาทถ้าเกิดเป็นทองแดงบางเนี่ย 100ขออภัยครับ161 บาทนะครับแป๊บหนานะครับหรือตัวทองแดงหนานะแต่ถ้าเกิดเป็นแป๊บบางนะครับตัวทองแดงบางเนี่ยที่เป็นแผงแอร์นะครับเป็นหรือแผงรังผึ้งที่เรียกเนี่ยกิโลละ150 บาทนะครับแล้วก็ไส้ เขาเขียนว่าแอร์ไส้ทองแดงนะครับชิ้นใหญ่นะครับ3ชั้นขึ้นไปเนี่ยกิโลละ60 บาทก็คือเป็นแผงรังผึ้งเนี่ยแหละครับแต่ว่ามันจะเป็นมันตัวแผงอลูมิเนียมเนี่ยมันจะหนาเนี่ยอันนี้แค่60 บาทเองนะครับส่วนล้อแม็กนะครับ78 บาทล้อแม็กนะ78 บาทแล้วก็มีอีก2ตัวที่นำมาฝากกันสุดท้ายนะครับก็เป็น แบตเตอรี่นะครับแบตขาวเนี่ยหัก 15% ครับแล้วก็ส่วนแบตเล็กเนี่ยแบตดำเนี่ยหัก 30% กิโลละ30 บาทครับแล้วก็ส่วนแผ่นแบตเตอรี่นะครับแบตเตอรี่แผ่นนะครับ กิโลละ16 บาทก็มีประมาณนี้นะครับแล้วเดี๋ยวยังไงผมจะนำราคานี้แปะไว้ให้ดูอีกทีนะครับเผื่อท่านใดฟังไม่ทันก็สามารถกอกลับไปฟังได้นะเพราะว่าบางทีผมก็พูดไปแบบรวดๆๆเลยนะครับเพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลานะครับแล้วก็ ต้องยอมรับอย่างหนึ่งครับว่าสื่อนะครับสื่อเนี่ยโซเชียลอะไรพวกนี้มีอิทธิพลพอสมควรนะก็ผมก็ชอบในการที่จะประชาสัมพันธ์เกี่ยวกับทำมาหากินนะครับก็ผมก็จะ เรียกว่าเปิดโอกาสแล้วกันนะขอเรียกว่าเปิดโอกาสแล้วกันให้สมาชิกนะครับทุกท่านเลยนะครับที่ดูหรือชม YouTube ของ BIRTH Channel นะครับสามารถฝากร้านนะครับหรือ สามารถให้ผมเนี่ยพูดท้ายคลิปเกี่ยวกับการซื้อขายหรือรับซื้ออะไรหรือขายอะไรนะครับก็คือการฝากร้านกับ BIRTH Channel ได้นะครับ ใน1คลิปนะครับผมจะรับ1ท่านนะครับก็สามารถ inbox หรือ add มาทาง Facebook วรากรบุญส่งนะครับแล้วก็มาคุยรายละเอียดกันได้นะครับผมก็ช่วงท้ายคลิปเนี่ยผมก็จะมาพูดให้นะครับเพื่อจะมีประโยชน์สำหรับคนที่ต้องการขายอะไรหรือต้องการหาซื้ออะไรนะครับผมคิดว่าก็ไม่ได้เสียหายอะไรเพราะว่าในการฝากร้านจะไม่มีค่าใช้จ่ายใดๆทั้งสิ้นนะครับผมจะฝากร้านให้ฟรีเลยนะครับก็ ทุกท่านเลยนะครับสามารถแอดเข้ามาได้นะครับใน Facebook วรากรบุญส่งนะครับแล้วก็แอดมาคุยกันแล้วก็สามารถฝากร้านกับผมได้นะครับก็ช่วงนี้ก็จะเป็นช่วงสิ้นปีนะราคาก็ค่อนข้างจะผันผวนนะเพราะว่าเดือนที่ผ่านมานะครับ ราคากระดาษเนี่ยค่อนข้างดีเลยนะ2เดือนที่ผ่านมาเนี่ยราคากระดาษแพงมากเลยนะครับแต่พอมาเดือนเนี้ย เรียกว่าราคากระดาษเนี่ยตกลงไปอย่างมากเลยนะครับก็ติดตามราคากันด้วยนะครับในการซื้อขายนะก่อนสิ้นปีนะแต่ว่าราคาที่เรานำมาอัปเดตกันวันนี้ก็เป็นพวกอลูมิเนียมทองแดงนะครับก็คลิปนี้ผมก็ขอฝากไว้ประมาณเท่านี้แล้วกันนะครับก็สวัสดีปีใหม่ล่วงหน้าเลยนะครับเพราะว่าช่วงนี้ไม่ค่อยได้ทำคลิปลงเท่าไหร่นะก็ขอให้ทุกท่านมีสุขภาพร่างกายที่แข็งแรงนะครับแล้วก็ประสบความสำเร็จนะครับในหน้าที่การงานนะครับคิดสิ่งใดให้สมความปรารถนานะครับสำหรับคลิปนี้ สวัสดีครับ